สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ปอนไม่อยู่
เอ๊ะ แต่ว่าปอนน่ะไม่เอา แต่ว่าปอนน่ะอยู่ที่
เอาคอมเอา แม่เอาบอลแม่เอาคอมไป
ใช่
ปอนก็เล่นด้วยคอม เปล่าไม่รู้ เฮ้ยเจ้ากบ
ไอ้เจ้ากบทำอะไร นี่คือยุ้ยใช่ไหมที่ยุ้ยเป็นกบบอกอันนี้อย่างยุ้ยเหรอ
เจ้ากบ
นี่คือยุ้ยเหรอ
ฉลามไปไหน
ก็มัน
เป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่
ไม่รู้ ไปยังไงเนี่ย อ้าว ไปลุกอะว้าย ไปก่อนละมั้ง นิสัยไม่ดี
เจ้ากบรอนี่ก่อนนะอย่าเพิ่งกลับมา
กลับไป อุ๊ย ทันอยู่ มีซันเฟดโอเวอร์โหลด
ฉันเก็บเอาไม่หมดสิ เอามามามา วาลาวาลาวา วานามานาเบ วานา
ว่า ต้องเอาไปหมดเลยอ่ะ ไปเจอเจ้ากบอีกแน่นอน อ้าว
แต่เราว่า
มันไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อเรา save ตรงนี้แล้ว
บานามานาเบ วาลาวาลาวา
เราต้องจบ map ก่อนนะ
ใช่
นี่เราเพิ่งเล่นไง เรายังไม่ต้องปิดคลิป
ใช่
เว้ย ตัวแตกไปก็โลกไปใครบอก เซิร์ฟพักหลิงแหลก ไวเพจไม่เคยเข้า ไม่รู้ทำไม เดี๋ยว อันนี้ภาพของน้ำตกเหรอ
ใช่ เป็นสีแดง
กดกระเด็นแล้วจม ใช่ปะ ใครบอก เมียวทำไมไม่ได้ ไอ้พวกนี้ดับดับ
กบอยู่ไหนขอไปหากบได้ไหม
อันนี้ไม่ใช่กบ
นี่คือหลาม
ไม่ใช่หลาม
คืออะไร
ปอ
ปอทำอะไร ปอ
ตัวเองไม่อยู่อ่ะแล้วจะบอกว่าปอทำไม มันยากเหมือนกันนะด่าน
หนูยังไม่ได้
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้เราอยู่ที่เมื่อกี้เรายังอยู่ในเนี่ยเราเมื่อกี้เรายังอยู่ในเก็บ เอาไม่หยุดถึงข้างบนได้ไงอ่ะ